กราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนงถนอมศรีปทุมบาลนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทนายนงนะคะ เก็บตกจากเมื่อวานเนี่ยนะคะ อืม เพิ่งตื่น เช้านี้เนี่ยตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเหนื่อยนะคะ กลับถึงบ้านก็ประมาณตีสองนะคะ เอ่อ พอเรามาอ่านคอมเมนต์ พ่ออย่าเสียงดังได้ไหมคะ เรามาอ่านคอมเมนต์เนาะ เอ่อ สิ่ง อ่า สิ่งที่เราทำไปเนี่ยนะ แม้เราจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนหรือว่า หรือการแสดงออกมันก็จริงๆแล้วมันก็ <coughs> มันก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะ ใน ใน ในมุมมองของทนายนงเนี่ยนะ แต่ว่านงก็หลังจากที่กลับมาจากไอ้จำปาดงเนาะ นงก็ได้มาดูช่องนะ ช่องของน้าเนี่ยนะ น้าก็บอกว่าทนายเนี่ย ทนาย ทนาย โอ้โห พูดจาไม่เพราะเลยนะ ไอ้ทนายสาม สามตัวเหรอ ไปหิวแสงอะไรเงี้ย นงมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะพูดออกมาเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์ ก็ไม่รู้จะพูดทำไมเนาะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เขาไปแสดงออกเนี่ย ถึงการเข้าไป เข้าไปร่วมงาน ไปแสดงออกเป็นเพื่อนกัน หรือไปให้กำลังใจกันนี่มันก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่พอใจอ่ะ หรือว่าไม่ คือการที่มาพูดกระแนะกระแหนออกมาเนี่ย มันบ่งบอกถึงอะไรอะคะ มันไม่ได้บ่งบอกถึงสิ่งที่ดี แต่มันบ่งบอกถึงความอิจฉาริษยาเนาะ ความ ความที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าไม่ได้ ก็ยังมา ก็ยังมากระแนะกระแหนเขาว่าเนี่ยมันขัดแย้งกันไหมเนี่ย มันย้อนแย้งกันไหมอะ ในสิ่งที่ เอ่อ เหมือนกำลังยุให้ เอฟ ซี เนี่ย เอ่อ ไม่พอใจลุงป้าเนาะ ไหนบอกว่าลุงป้านี่ไม่มีเงินค่าทนาย ทำไมมีเงินไปจ้างหมอลำซิ่งอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของลุงป้าเนาะ แต่ว่าเท่าที่นงทราบมาก็คือว่าน่าจะเป็นว่า เอ่อ ก็คือมีเพื่อนของลุงก็อาจจะเป็นคุณณัฐี เขาเป็นคนจัดการนะนง เท่าที่นงทราบนะ เขาเป็นคนเหมือนกับว่าเขาอาจจะได้รับ เอ่อ <coughs> ได้รับความโชคดีจากอะไรของเขาเนี่ยแหละ เท่าที่ได้ยินนะ น่าจะเป็นคุณณัฐีเป็นคนดำเนินการในเรื่องนี้ ส่วนคนที่ไปร่วมงานนี่นะ เหมือนกับทนายนงทนายนพพี่อุทัยเนี่ย <coughs> ปกติเนี่ยเวลาเราไปงานใครเนี่ยนงก็ไม่ได้ไปใช้เงินใช้ทองอะไรมากมายเนาะ ส่วนนี้เนี่ยนงก็แค่ว่าเออนงทำบุญใส่ซองไป แม้มันจะไม่ได้เยอะนะ ทำบุญร่วมทำบุญ เอ่อ ทำโรงทาน เอ่อกับลุงป้าโดยผ่านคุณนาทีพันหนึ่งอย่างเงี้ยนงก็ว่าเวลานงไปบ้านงานบ้านเพื่อนนงนงก็ทำแบบนี้นะ แต่ว่ามันต่างกันที่ว่าเราจำเป็นต้องเดินทางประมาณสี่ร้อยกิโลเนี่ยมันต่างกันตรงนี้ของขวัญเราก็ให้ตามสมควรมันไม่ได้มากไม่ไม่ได้มากตามอัตตามอัตภาพของเรานะคะตามสิ่งที่เราเห็นว่ามันมีคุณค่าที่จริงแล้วลุงสามารถซื้อหนังสือแบบ แบบยังไงก็ได้เพราะว่าเขาก็มีเงินพอสมควรในช่วงนี้เพราะว่าลุงเขาก็ทำ YouTube ด้วยนั่นนี่แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เนี่ยนะแล้วเราเคยเรียนหนังสือแล้วเราเห็นว่าหนังสือเล่มนี้แหละดีมาก มันมีความกระชับสั้นแล้วนงก็ได้มอบให้ลุงมันเป็นการแสดงออกว่าเออสิ่งสำคัญที่สุดคือปัญญานะมีความรู้เนี่ยเราจะสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็ เอ่อคนบางคนนี่เวลาเราไปร่วมงานบ้านคนอื่นเขานะเขาร่ำรวย เราจะไปเอาตัวไปเทียบกับเขาว่าเฮ้ย เขารวยอยู่แล้วไม่ต้องไป ไม่ต้องไปใส่ซองให้เขาหรือ ไม่ต้องไปสนับสนุนความรวยของเขาอันนี้มันเป็นวิธีการของคนที่มีความอิจฉาไงไม่เคยคิดดีกับคนอื่นไง ก็คิดได้เท่านี้ เอออยากให้ย้อนกลับไปดูนะว่า สิ่งที่พวกคุณได้รับอ่ะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นน้าหรือว่าพวกเอ่อพวกครอบครัวของคุณที่ได้รับโอกาสจากคนอื่นเนี่ยมันคืออะไรคะมันคือ น้ำใจจากคนที่เขา ก็คือน้ำใจจากกัลยาณมิตรนั่นแหละคุณก็ได้รับเหมือนกันนะคะคุณได้รับสิ่งดีๆจาก เอฟ ซี ของคุณคุณไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสมาจากไหนทำไมเขามานั่งชมคุณไลฟ์สดพูดจา บางครั้งก็ <coughs> หาสาระไม่ได้บางครั้งก็หยาบคาย บาง มันก็เยอะมากที่มีการพูดเพื่อที่จะให้เกิดความเกลียดชังเพื่ออะไรคะเพื่อจุดความเกลียดชังให้กับ เอฟ ซี ตัวเองเพื่อตัวเองจะได้มี เอ่อมีเรื่องเล่ามีเรื่องพูดหรือไม่งั้นก็ทำให้เกิดความบ้าคลั่งในหัวใจของ เอฟ ซี อ่ะนงว่าเลิกทำแบบนี้จะดีกว่าเพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อเหมือนกับว่าสิ่งที่เราเสพอยู่ประจำเนี่ยนะสิ่งที่เราทำอยู่ประจำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ มันเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาธรรมะเขาเรียกว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลมันเป็นสิ่งที่เบียดเบียนคนอื่น ใจของคุณที่คิดไม่ดีมันก็เบียดเบียนใจตัวเองแล้วก็ปากเมื่อเวลาใจมันมีการอาการเบียดเบียนแล้วปากมันก็เบียดเบียนด้วยอีกสักไม่กี่วันเนี่ยก็จะมาที่อุบลเนาะเออนะนะก็สงบปากสงบคำไว้บางครั้งเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ว่าคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยคดีที่คุณได้รับเนี่ยนะมันน้อยมากมันกระจอกงอกง่อยก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่ นงเคยเป็นทนายมานี่นะมันมันขึ้น คดีหรือว่าคดีความอะไรทุกอย่างเนี่ยนะมันจะจบลงด้วยมิตรไมตรี มันจะจบลงด้วยดีแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยยังไปสร้างกระแสหรือว่าสุมไฟใส่ใส่ใส่หัวคนอื่นเขาเนี่ย มันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะพูดไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกมันไม่ได้ทำให้ทนายนงเนี่ยรู้สึกแย่นะแต่ว่าก็อยากจะบอกแค่นั้นว่าเออ พูดไปมันไม่ได้มีประโยชน์กับตัวเองก็อย่าพูดจะดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยนงเอ่อเดินทางไปร่วมงานวันเกิดลุงเนี่ยก็ได้เห็น ความที่ว่าความสามัคคีในหมู่คณะ เจอคุณนาทีเอ้ยไม่ใช่คุณนาทีคุณธนันเนาะคุณธนันอยู่ไกลก็มาแสดงออกถึงความ เอ่อเป็นเพื่อนที่ดีกับลุงเจอ เอฟ ซี ที่น่ารักนงก็มีความสุขเนาะเมื่อวานนี้แม่ก็ได้เดินทางไปด้วยแม่เคยเราเคยแม่เคยขอที่จะไปงาน ที่จะไปบ้านลุงอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะสุขภาพไม่ดีหรือว่าอาจจะไปแล้วต้องค้างคืนแล้วก็มีความเร่งด่วนก็เลยไม่ได้ให้แม่ไปด้วยสักครั้งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ แม่นี่เตรียมตัวไม่ได้บอกกับใครเลยรู้ว่าเราจะไป บ้านลุงพล เขาก็ ปกติแม่ก็จะตื่นขึ้นมาตักบาตรตอนเช้า แม่ก็แต่งตัว เรียบร้อย รอไม่พูดอะไรสักคำรอ <laughs> รอขอไปกับพี่อุทัย <laughs> เพราะว่านงเนี่ยอยู่เป็นคนที่อยู่ใกล้แม่เนาะ อยู่บ้านเดียวกันกับแม่แต่ว่า พี่แม่เนี่ยเขาจะเขาจะเอ่อเขาจะรักพี่อุทัยมากเพราะว่าพี่อุทัยใจดีเนาะนงอาจจะ อยู่ใกล้กันบางครั้งมันก็อาจจะมีการกระทบกันหรือไม่งั้นปากนงก็อาจจะไม่น่ารัก <laughs> แม่ก็เลย รอพี่อุทัยมาบอกว่าเออให้แม่ไปด้วยหน่อยตอนแรกๆเนี่ยโทรศัพท์มาเนี่ยพี่อุทัยว่าจะไปทำไมเนี่ยเราไปแบบเร่งๆ ไม่ไม่ต้องไปหรอกอย่างนั้นแม่ก็หน้าจ๋อยเลย พอพี่อุทัยเจอหน้าแม่แม่ไปด้วยหน่อยเออเอาไปก็ได้ก็เลยได้เดินทางไปนะคะสำหรับสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะ เอ่อแป้งหรือหรือว่าน้าเนี่ยนะควรจะอนุโมทนาบุญกับเขาเขาได้ทำบุญได้ตักบาตรเนาะได้แสดงความเอ่อเป็นลูกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราอนุโมทนาบุญสิ่งดีๆมันก็จะมาหาคุณนะแต่ถ้าคุณอิจฉาริษยามันไม่มานะมันก็จะได้แต่สิ่งที่ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดแต่สิ่งที่ดีนะแป้งนะแล้วทุกอย่างจะดีนะคะวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรคุยเห็นในแป้งมันดาเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ก็เลยคุยหน่อยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้พอจบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ